<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเลาะทุ่งนะคะ สิไปเบิ่งน้ำค่ะ สิไปอัดน้ำ คือเป็นตามาสอนกะปูนะ ไปอัดน้ำค่ะ เบิ่งทุ่งนา ไร่นี้บ่ทันดำน้ำท่วม ต้องได้ดำใหม่ค่ะ เพราะว่าน้ำมาท่วมบ่ทันได้ดำ เฮ็ดนาก็เฮ็ดยากค่ะ เฮ็ดยาก พู้นลุงเพิ่น ว้า เอาสะดุ้งมาตึกกันนะ เอาสะดุ้งมายกซะบ่นี่ ยกเอาลูกปลา <laughs> ว้า มันน่าสนเดะ เอาสะดุ้งมายก เอาสะดุ้งมาโห่ มาสอนอิหยัง มาสะดุ้งมายก เดี๋ยวสิไปอัดน้ำค่ะ ไปอัดน้ำ ก็สิย่างไกลแหน่ ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วค่ะ อู้ หน้าบาน ฝน ฝนมันบ่ตกค่ะ ฝนถิ้มช่วงไปหลายมื้อแล้ว สิเป็นสองอาทิตย์ล่ะ ก็เลยสิมาอัดน้ำไว้ เพราะว่าอัดใส่ข้าวเพื่อฝนถิ้มช่วงโดนเนาะค่ะ ค่ำแล้ว ถ้าบ่มายามนี้ก็มันร้อน <laughs> ก็เลยต้องมายามมื้อแลงค่ะ จั่งบ่ร้อน กบน้อยก็มีวะ โอ้ กบน้อย โอ้ กบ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  กบน้อยหลายหลาย แดดแดดเดี๋ยวพามาเหยียบกบ <laughs> มักคักเหยียบกบ เราก็จะเดินลัดเลาะตามทุ่งนาค่ะ ตามคันนาไหม เว้าผิด <laughs> คันแทนาค่ะ ถ้าตะเว้าเดี๋ยวก็ตกคันแทนาเดะนี่ โอ้ยมีแต่ห้อยนกห้อยไก่มันอั่น ลงมากินกบหน่อยบ่เนี่ย นี่จังไดเนี่ย เขาบ่เกิด คงต้องได้หากามาดำใหม่ค่ะ บ่มีน้ำเลย น้ำบ่มี รอฝน เอ้ารองเท้าไผล่ะนี่ <laughs> คือมาถอดถิ่มไว้นี่ คือปากันถิ่ม อึบอึบโอ้ยหยัง อึบอึบอึบโอ้โอ้ลมลมลม โอ้ย เมื่อยละค่ะ ฮอดแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว ถึงนาเราแล้ว ถึงที่หมายแล้วค่ะ โอ้ย อยากเอา อยากเอาวิ่งมาสวนเห็นเนาะ โอ้เห็นแล้วนี่ไง อัดน้ำกันเด้อค่ะบัดนี้ ตั้งไว้ใส่ละ ตั้งไว้ตรงไหน ไว้ใส่เฮาจังสิเห็นกัน เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนะคะ อืม อ่า ห่วยคือบ่เห็นล่ะ เดี๋ยวนะ เออ อัดน้ำกันค่ะ มันไหลลงใส่วะ เดี๋ยว ว้า หัวทิ่ม เท่าไหร่ยัง เศร้าไหลแล้ว นี่ค่ะ อัดไว้ เรียบร้อย <laughs> เอ้า มือบังกล่องสันเดบาน โอ้ อันนี้ก็ออกโอ้ตายตายล้มล้มล้ม เอาอีกกัน เดี๋ยวนะคะ อัดน้ำค่ะ อัดน้ำ อู้มดกัด โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ เศร้าอะไรยัง เศร้าไหลแล้ว <laughs> นี่แหละค่ะ อุ้ยมือบังอีกแล้ว นี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ เมื่อกี้นี่ <laughs> มาอัดน้ำค่ะ นี่ ตรงนี้แหละ เศร้าไหลล่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจียพามาอัดน้ำกะสิบ่ค่อยชัดปานใดจังไดก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ เจอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งเด้อ เดี๋ยว <laughs> ออกจากนี้ก่อน ออกจากป่ากัน อัดแล้วค่ะ อัดแล้ว หัวก็จะฟูนิดนึง <laughs> ค่ะ เจอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ บ๊ายบาย